สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนใช้ ดัมเบล Iron หนึ่งศูนย์เก้า นะครับผม Iron หนึ่งศูนย์เก้า ปรับได้ สิบห้า ระดับตั้งแต่ ห้า ปอนด์จนถึง ห้าสิบสองจุดห้า ปอนด์หรือตีเป็นโล สองจุดสอง โลถึง ยี่สิบสามจุดแปด กิโล วิธีการใช้ง่ายๆก็คือกดที่แกน แล้วก็หมุนสองฝั่งให้เท่ากันนะครับ อย่างนี้ แล้วเราก็ดึงขึ้นมานะครับ อย่างนี้ สิบ ปอนด์นะครับ แล้วก็ดึงขึ้นมา วางอย่างนี้ นะครับ โอเค ถ้าก็ทางร้านรับประกันซ่อมฟรีตลอดอายุการใช้งาน หรือว่าถ้ามือจับพังทางร้านขายในราคามีขายในราคา ห้าร้อย บาทสำหรับลูกค้าทางร้านเท่านั้นนะครับผม โอเค นี่ครับ ถ้ามือจับพังเราก็ซื้อใหม่ง่ายๆในราคา ห้าร้อย บาท นี่เล่นได้เหมือนเดิมครับผม โอเค ขอบคุณครับ